iPhone 9 ว่าที่ iPhone ราคาประหยัด เตรียมเปิดตัว 15 เมษายนนี้ พร้อมวางจำหน่าย 22 เมษายน iPhone 9 ว่าที่ iPhone ราคาประหยัด เตรียมเปิดตัว 15 เมษายนนี้ พร้อมวางจำหน่าย 22 เมษายน ถึงแม้ว่าทาง Apple จะยังไม่เปิดตัว iPhone 9 ว่าที่ iPhone ราคาประหยัดในเดือนมีนาคมที่ผ่านมา อย่างที่หลายฝ่ายคาดการณ์กันไว้ก็ตามครับ แต่มีรายงานล่าสุดเผยว่า iPhone 9 อาจเปิดตัววันที่ 15 เมษายนที่จะถึงนี้ครับ และจะวางจำหน่ายวันที่ 22 เมษายน โดยข้อมูลที่ว่านี้มาจากจอห์น โพรเซอร์ เจ้าของ Channel ดังอย่าง Front Page Tech บน YouTube ครับ ได้ออกมาเผยรายละเอียดว่าหลังจากที่ได้รับข้อมูลมาจากเอกสารการประชุมภายในของ Apple ซึ่งระบุว่า iPhone 9 อาจเปิดตัววันที่ 15 เมษายนนี้ และวางจำหน่ายวันที่ 22 เมษายนครับ แต่เนื่องจากสถานการณ์ระบาดของโควิด -19 ก็อาจทำให้กำหนดการเดิมมีการเปลี่ยนแปลงได้ครับ และนอกจากนี้ Apple จะส่งเครื่อง iMac ไปให้กับพนักงานที่มีหน้าที่รับผิดชอบเรื่องนี้ครับ สามารถช่วยเหลือลูกค้าผ่านทางระบบออนไลน์ได้ด้วยครับ โดยก่อนหน้านี้ทาง Best Buy รวมถึงตัวแทนจำหน่ายรายอื่นครับ ต่างเริ่มได้รับอุปกรณ์เสริมอย่างเคสสำหรับ iPhone รุ่นใหม่ที่คาดว่าจะเป็น iPhone 9 ที่มีหน้าจอขนาด 4.7 นิ้วทำให้เชื่อกันว่า iPhone 9 น่าจะเปิดตัวเร็วๆนี้อย่างแน่นอนครับ แต่ในช่วงนี้ทาง Apple จะงดจัดงานอีเวนต์เปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ เนื่องจากการระบาดของโควิด -19 ที่ยังไม่ดีขึ้นเลยนะครับ โดยจะเน้นการเปิดตัวแบบออนไลน์แทนครับ